รอรับได้เลย วันนี้หลังตี 1เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท 10 จังหวัดภาคอีสาน 0.85 ล้านราย กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ ตรงกับวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน 2566 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ 29 พฤศจิกายน 66 ธกสนะครับ โอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาท ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ให้มีรายได้และสภาพคล่องในการใช้จ่าย รวมถึงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าว ให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/67 นะครับสำหรับจังหวัดที่ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ในวันที่ 29 พฤศจิกายน คือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในพื้นที่ภาคเหนือจำนวน 17 จังหวัด วงเงินรวมนะครับ 8,408 ล้านบาท รวม 7.4 แสนครัวเรือน มีจังหวัดเชียงราย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน ลำปาง ลำพูน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ในส่วนของงวดที่ 3 นะครับ ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะครับ จะโอนเงินเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา อีก 10 จังหวัดทางภาคอีสานนะครับ เริ่มโอนเข้าบัญชีหลังตี 1ของคืนนี้นะครับ มี 10 จังหวัดด้วยกันนะครับ ได้แก่จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดเลย จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดสกลนคร จังหวัดอุดรธานี จังหวัดนครพนม จังหวัดหนองคาย จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดบึงกาฬนะครับ ส่วนรอบที่ 4 นะครับ ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะครับ จะโอนเงินเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องชาวนา ในวันที่ 1 ธันวาคม 2566 มี 5 จังหวัดด้วยกันนะครับ ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดยโสธรนะครับ ส่วนรอบที่ 5 นะครับ โอนในวันที่ 2 ธันวาคม 2566 มี 5 จังหวัดนะครับ ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทั้งนี้นะครับเกษตรกรนะครับสามารถตรวจสอบผลการโอนเงิน ได้ทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่านบริการ BAAC Connect ทาง Line BAAC Family ได้อีกด้วยนะครับสำหรับการเช็คเงินไร่ละ 1,000 บาทปี 66/67 เกษตรกรนะครับสามารถตรวจสอบผ่าน 2 ช่องทางได้ดังนี้นะครับ 1 นะครับ ผ่านช่องทางไลน์คลิกไปที่เว็บไซต์ของ chongco.inbaac.com นะครับ หรือผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารธกส A Mobile นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ตารางการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท งวดที่ 2 3 4 และ 5 ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ